มีข่าวดีมาบอกแก่อสส อสม และสพช ทุกท่านอีกแล้วนะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ ท่านจะได้ลดส่วนลดค่าน้ำมันค่ะ ติดตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพ ถ้าในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสมค่ะ วันนี้มีข่าวดีเรื่องน้ำมันมาบอกอีกแล้วนะคะ ปั๊มที่สองนะคะ ตอนนี้ก็คือธกสร่วมกับปั๊มน้ำมัน พี ที สีเขียวนะคะ ปั๊มน้ำมัน พี ที นะคะ ครั้งที่แล้วเป็นปั๊มน้ำมันปตท ครั้งนี้เป็น พี ที สีเขียวค่ะสำหรับปั๊ม พี ที สีเขียวก็มีโปรโมชั่นส่งเสริมการขาย แล้วก็มาเสริมพลังอสม อสส แล้วก็สพช ทุกท่านนะคะ อสม ก็คืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสส ก็คืออาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานคร สพช ก็คือสมาชิกสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินนะคะ อันนี้ทุกท่านจะมีบัตรประจำตัวนะคะ ในบัตรประจำตัวของท่านนั้นจะมีเลขอยู่ สิบหก หลักใช่ไหมคะ อันนี้มีประโยชน์นะคะ ท่านสามารถที่จะกดรับสิทธิ์ที่จะได้รับส่วนลดจากปั๊ม พี ที สีเขียวนะคะ ก็คือถ้าท่านขับรถเข้าไปในปั๊ม พี ที สีเขียว ในปั๊มที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ท่านก็ เอา โทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อกดรับหมายเลขที่จะไปใช้สิทธิ์ในการเติมน้ำมันนะคะ ไม่ใช่เติมฟรีนะคะ รับส่วนลดค่ะ ถ้าเติม แปดร้อย จะได้รับส่วนลด สิบ บาทค่ะ ถ้าเติมไม่ถึงก็คือไม่ได้รับส่วนลดนะคะ แต่ถ้าเติมเกินก็ได้คิดในส่วนของ แปดร้อย เท่านั้นค่ะ เดือนหนึ่งก็ใช้ได้สองครั้งนะคะ ก็คือเดือนหนึ่งเราจะได้ถูกลด ยี่สิบ บาทค่ะสำหรับปั๊ม พี ที สีเขียวนะคะ เงื่อนไขการรับส่วนลดคืออะไร ก็คือท่านจะต้องใช้ โทรศัพท์นะคะ ใช้โทรศัพท์ในการกดรับหมายเลขค่ะ วิธีการกดรับหมายเลขก็คือท่านจะต้องกด ดอกจัน เจ็ดเก้าสาม ดอกจัน แปดสองหก ดอกจัน ตามด้วยเลขเก้าหลักแรกของบัตรสมาร์ทการ์ดนะคะ แล้วก็เว้นไปสามตัว กดสี่หลักสุดท้ายของบัตรสมาร์ทการ์ดนะคะ หรือว่าบัตรประจำตัวของอสส อสม สพช ของท่านนะคะ มีเลขสิบหกตัวเราใช้เก้าตัวแรก แล้วก็สี่ตัวหลังนะคะ อีกสามตัวที่อยู่ระหว่างนั้นก็คือตัดออกนะคะ แล้วก็กดสี่เหลี่ยมโทรออกค่ะ อีกหน่อยก็จะมีโค้ดมีรหัสมานะคะ เราก็เอารหัสนี้ไปแจ้งแก่พนักงาน แล้วเราก็ รับส่วนลด สิบ บาทสำหรับการเติม แปดร้อย บาทนะคะ ก็คือท่านเติม แปดร้อย บาท ท่านจะได้จ่ายแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สงวนสิทธิ์ให้ใช้เดือนหนึ่งสองครั้งต่อบัตรนะคะ
สำหรับรายการลดครั้งนี้ก็ใช้ได้ตั้งแต่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ก็ ลองไปใช้ดูนะคะ ถ้าใครใช้ได้ผลยังไงก็มาแจ้งป้าปอด้วยนะคะ ป้าปอก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันใช้ง่ายใช้ยากยังไง หรือว่ามันจริงไหมนะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะยังไงก็ ขอบคุณปั๊ม พี ที สีเขียวนะคะ ที่ให้กำลังใจอสม อสส และสพฉ ซึ่งทำงานในพื้นที่อย่างเข้มข้นเลยค่ะ โดยเฉพาะในช่วงโควิดนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาข่าวดีๆมาแจ้งเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ จะได้รับสิทธิ์กันทั่วหน้านะคะ อ๋อลืมบอกไปอีกอย่างนะคะ สิทธิ์นี้ใช้ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สามเดือนกว่าๆนะคะ รีบๆไปใช้กันนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ